เราจะมาดูว่าระดับประถมกับมัธยมใครจะสวยกว่ากันนะครับ
รีบถ่ายก่อนมันจะหาย มันแห้งแล้วด้วยอ่ะ อย่าอย่าให้มันติดกันสิ อย่าให้มันติดกัน ที่จริงข้างบนมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เราของงดวิชาการนะครับขอ ขอใครเชื่อกันนะครับวันนี้พรุ่งนี้กลางวันนะครับ
เอากระดาษมาแล้วก็เอาเอากระดาษมาทำธงได้ไหม เขามีกระดาษ ทำไมไม่เอาน้ำทางนี้เป็นทางไหล มันต้องทำให้นี่มันแตก
อ่าพรุ่งนี้มีขบวนแห่ตอนเช้านะครับแต่งตัวสวยนะครับชุดไทยนะครับใครอยากแต่งสวยเชิญครับ ชุดไทยนะครับพรุ่งนี้เตรียมปืนฉีดน้ำมานะครับตอนนี้คุณครูมีเรือสองลำมาให้นะครับใส่นะครับ มีเรือสองลำขนาดใหญ่ครับใส่น้ำไว้ให้เล่นนะครับไม่ต้องกลัว แต่ก็อย่าลืมนะครับใส่หมวกนะครับตรงนี้อากาศร้อนแน่นอนนะครับ ไม่มีเมฆไม่มีฝนนะครับ เพราะว่าคุณครูบอกแล้วว่าพรุ่งนี้แดดจัด
มันจะตั้งได้เหรอ ตั้งได้เหรอ
ตอนนี้ตาเลยเยอะครับตาเลยครับใครต้องการตาเพิ่มครับ มาตักเลยนะครับ สร้างเจดีย์นะครับอย่าลืมกำแพงครับไม่งั้นโดน สร้างเจดีย์อย่าลืมกำแพงกับประตูนะครับไม่งั้นเข้าไม่ได้นะครับ อ่าพรุ่งนี้นะครับใครมีดอกไม้นะครับมีดอก มีดอกหางนกยูงนะครับมีดอกไม้สวยนะครับก็มาประดับประดับที่เจดีย์ของเองได้ครับพรุ่งนี้ รับรองวันนี้เป็นยังไงพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมครับไม่มีหักครับ <laughs> ถ้าฝนไม่ตกนะฮะ
คิดได้ไงเก๋
ตอนนี้เรามีการถ่ายวิดีโอครับลง YouTube สดๆนะครับ เดี๋ยวถ้าต้องการ ชมนะครับเดี๋ยวคุณจะลงให้ครับที่ สงกรานต์วีรสุนทรนะฮะ คุณครูช่วยเด็กใช่ไหม ไม่เห็นเลยผมไม่เห็นเลยใส่เสื้อเหมือนเด็กมองไม่เห็นเลย คุณครูใส่เสื้อเหมือนเด็กเลยไม่รู้เลยว่าเด็กเป็นครูเลยเนี่ย
โอ้โหถ่ายตอนทำงานดิอย่าถ่ายตอนยืนคุย
นักเรียนที่อยู่กลางแดดนักเรียนระวังนะครับแดดร้อนจัดนะครับระวังเป็นลมแดดนะครับนักเรียนหา กระเป๋าปิดหัวนะครับหรือว่าหาเสื้อแขนยาวนะครับปิดหัวหน่อยนะครับ ระวังเป็นลมแดดนะครับ
เอาดอกไม้จากตรงไหนบ้างอ่ะ เอาดอกไม้ใส่กระเป๋า
ตอนนี้ปราสาททุกกลุ่มนะครับจะเหมือนภูเขานะฮะ <laughs> ตอนนี้จะเหมือนกันเลยนะคือมันมีลักษณะคล้ายกันคือภูเขานะฮะ <laughs> อ๋อห้ามห้ามไปเอาน้ำห้องน้ำครับห้ามไปเอาน้ำในห้องน้ำนะครับให้ไปเอาน้ำที่ ใต้ต้นมะม่วงนะครับ ให้เรียนไปเอาน้ำที่ต้นมะม่วงนะฮะ ห้ามไปเอาที่ห้องน้ำนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไปตักมาแฉะนะครับทางเข้าน้ำแฉะ ตอนนี้แต่ละกลุ่มก็กลายเป็นภูเขานะครับ จากภูเขาจะกลายเป็นอะไรก็มาดูกันนะฮะ
พอละมั้ง เดี๋ยว ไอ้นี่ได้แล้วเดี๋ยวไม่ไหว
วิธีทำให้เจดีย์แข็งแรงทนทานนะครับ ก็เอาผสมน้ำให้บ่อยๆนะครับ จะได้แข็งแรงนะ ไม่งั้นพรุ่งนี้เช้าเจดีย์ของ
ไม่ต้องใช้น้ำแล้ว
เป็น ทรายธรรมดานะ